โอเคเดี๋ยวเราไปกรุงเทพอภิวัฒน์กันนะครับ เลี้ยวเข้านี่เลย แวะกินข้าวก่อนนะครับตรงนี้ ตรงใกล้ๆประตู4นะครับ สถานีกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ เราก็ได้ข้าวมันไก่นะครับคนละจานนะอันนี้50 บาทนะครับผม เนี่ยครับเพื่อนๆขบวนที่ผมจะไปก็คือขบวนที่75นะ รอบ 8:45 นะครับไปถึงปลายทางประมาณบ่าย 3:30 นะครับแต่อันนี้รถมันจะไปสุดที่หนองคายนะครับหลังจะเดินทางไป ขอนแก่นนะด้วยรถไฟชั้น3นะครับโดยรถไฟขบวนนี้จะผ่าน เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ด้วยช่วงประมาณ 11 โมงนะครับเดี๋ยวผมถ่ายมาให้ดูนะเป็นไงเป็นความฝันของผมครั้งหนึ่งว่าอยากนั่งรถไฟธรรมดานะครับผ่านเขื่อน สักครั้งนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวรอเวลานิดนึงนะตอนนี้ 8:20 ละผมว่าอีกไม่น่าเกิน5 นาทีนะครับเขาน่าจะเรียกเราขึ้นไปบนสถานีรถไฟนะครับ นี่นะสายอีสานนะเดินไป50 เมตร
Boarding soon
ไปสูด อันที่3นะ โอเคโอ้ย เพื่อนๆขึ้นลงระวังนะครับ จึ๊ก เนี่ยเหรอ นี่ไม่ใช่นี่ติดห้องน้ำเราฝั่งโน้น เราน่าจะฝั่งนี้แต่รถค่อนข้างใหม่นะสะอาดมากเลยนะครับ นี่ไง78นี่ 8:45 ครับ รถออกตรงเวลานะครับ ตอนนี้กำลัง จะผ่านเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับ ตอนนี้ผมเลยสถานีแก่งเสือเต้นมาแล้วนะครับ เหมือนเอเลี่ยนบุกโลกเลยเนาะ นี่ตรงนี้สวยเลย กังหันนะ ควายอยู่ตรงนี้เลยอ่ะ น้ บัวลายนะครับ ตอนนี้ใกล้ถึงสถานีขอนแก่นแล้วนะครับ ตรงนี้นะพอผ่านสถานีท่าพระเนี่ย มันก็จะเริ่มขึ้นนะฮะเป็นแบบเป็นเหมือนเป็นทางรถไฟลดระดับนะครับผม ตอนนี้ขึ้นแล้วนะครับ มาเป็นทางยกระดับแล้วนะ เราต้องกดเองนะ ตอนนี้นะครับบ่าย 3:30นะตามเวลาเลยตอนนี้ถึงขอนแก่นเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลงชานชาลาตรงนู้น
รถไฟฟ้า
รถไฟฟ้า หนองคายนครราชสีมา ไหนบอกมือเหรอ ฟังไหน เดี๋ยวเราลงลิฟต์กันนะครับ คุณครับ
ลิฟต์ลงค่ะ ประตูกำลังปิด ชั้นหนึ่ง ประตูกำลังเปิด
ว้าวสวยนะ เดี๋ยวเราไปโรงแรมนะครับที่จองไว้ผมพักที่โอเชียนวิวนะครับ ขอนแก่นนะเดี๋ยวหาทางออกก่อน เดี๋ยวเราเรียกรถตรงไหนได้บ้างเดี๋ยวอาจจะต้องลงไปข้างล่างก่อน เดี๋ยวเราเดินลงตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเรียกรถอาจจะไปตรงนู้นก่อน อันนี้ก็จะมีทางลงนะ จริงๆอ่ะเหมือนสนามบิน เหมือนสนามบินดอนเมืองเลยนะคล้ายๆเลยนะ